สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Exam ยี่สิบสาม Exam Freeway นะครับ อย่างที่เห็นว่าผมอัดต่อเนื่องกันเลยทีเดียว ต้องขอประทาน เอ่อ ขอประทานโทษจริงๆที่คลิปแรกนะครับ นานมากๆ ผมยังไม่แน่ใจว่าคลิปแรกเนี่ยที่นานมาก ผมจะเอาไปแบ่งเป็น เอ่อ อันที่หนึ่ง อันที่สองไปเลยดีไหมนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้พูดตัดจบคลิปใช่ไหมล่ะ อือฮึ เอ่อ อาจ อาจจะรวมเป็นคลิปเดียวไปเลย แต่ถ้านานมากชั่วโมงกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คงคิดว่าน่าจะเป็นสองคลิปนะครับ แต่ว่าไหนๆซะ ตอนนี้เราก็ต่อกันเลยดีกว่ามา อันนี้เราก็สแกนที่เกิดเหตุนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะว่า Joker ยิงมาใช่ไหมเราสแกนจุดกระสุนตกปั๊บ
The bullet hit the floor here.
นี่เราก็สแกนจุดที่ก ระสุนทะลุเข้ามา
Now, where did it enter the room?
ปึ๊บ เพื่อทำ เอ่อ locate
The trajectory the bullet traveled will lead me to the shooter.
เอ่อ เขาเรียกว่า จุดที่กระสุนยิงออกมานะว่ามือปืนเนี่ยยิงมาจากตรงไหนนะครับ อืม ยิงไปนู่น มาจากหอคอยนะครับ อืม แป๊บ อือหือ ตรงนี้นี่เอง โอเค ไม่เป็นปัญหาครับ เรียบร้อยแล้วนะฮะ ตัดแม่งล่วงตกบ่อตายเลยดีไหมเนี่ย โอเค ผมมาคุยกับคนนี้หน่อยดีกว่า ไง ทูเฟก อือฮึ
Oh, you should have finished me, Batman.
อ๋อ แกน่าจะจัดการฉันซะแบท แมน
You'll get out of this,
อ๋อ
and we'll be back.
ฉันจะหลุดจากที่นี่ไป และฉันจะกลับมา
Do I look scared, Harvey?
ใหม่ ดูฉันกลัวแกเหรอฮะฮาวี
You should.
แกควรจะ กลัว
Fate is all that stands in our way.
อ่า
And if the coin says that your time is up,
และเหรียญก็บอกแล้วว่า เวลาของแกหมดแล้วและแกจะตาย
then you'll die.
<laughs> มันก็ข่มเราไปเรื่อยนะ ไม่ค่อยมีอะไรมากสำหรับในส่วนของฮาฟี่เดนนะ เอาละ มาด้านในกันบ้างดีกว่านะครับ
Protocol ten will commence in ten hours.
Protocol ten coming in ten hour
Thirty days have
โอเค เข้ามาด้านล่างก็จะมีคุกอยู่ซึ่งคุกตรงนี้จะมีเอาเจ้า Calendar Man อยู่นะฮะ
April, June, November.
แล้วก็
All the
คุยกับเขาก็ได้ หรือไม่คุย
Mother's Day.
จริงๆไม่ต้องคุยกันหรอกนะ เดี๋ยวเราค่อยมาถ่ายรูปเขาทีหลัง
Time to pay.
ซึ่งถ้าเราจะมาคุยกับเขาเนี่ย เราต้องมาตามวันที่กำหนดอยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือมกราวันที่หนึ่ง เอ่อ February วันที่สิบสี่นะครับ มีนามาวันที่สิบเจ็ด เมษาวันที่หนึ่ง วันที่ห้าพฤษภาหก เอ่อ ยี่สิบเอ็ด มิถุนา อุ๊ย วันสำคัญนะเนี่ย <laughs> กรกฎานะครับ
Thirty days have September,
วันที่สี่ แล้วก็เอ่อ
April, June, November.
สิงหานะครับวันที่สิบหก แล้วก็กันยาวันที่เจ็ดตุลาวันที่สามสิบเอ็ด
All the rest have thirty-one, except for February alone,
แล้วก็ยี่สิบหก
to which we twenty-eight
พฤศจิ แล้วก็
assign.
ยี่สิบห้า ธันวาคมนะครับ พวกนี้จะ เป็น
Till leap year gives us twenty-nine.
วันสำคัญสำคัญของฝรั่งเขานะครับ เช่นวันแม่หรืออะไรต่ออะไรนะ ต่างๆนานา เอาละ ตรงนี้คุณจะเห็นว่ามีไอ้นี่อยู่นะ เป็นเขาเรียกว่าอารมณ์เป็นเหมือนเป็นเป็นเหมือนตัวจ่ายหม้อแปลงจะเรียกว่าอะไรเนี่ย เป็นตัวควบคุมแล้วกันนะครับ ซึ่งเราจะต้องจ่ายไฟฟ้าเข้าไปที่มัน มันถึงจะไอ้นี่ได้นะฮะ มันถึงจะ มันถึงจะทำงานนะครับ เพราะปกติเราจะแฮ็กตัวควบคุมได้เลยใช่ไหมล่ะ ใช้เครื่องแฮ็กของเราทำการแฮ็ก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 แล้วก็เสร็จเลย ตอนนี้เราต้องใช้ไฟฟ้า ซึ่งการใช้ไฟฟ้าก็คือใช้แบต เอ่อ รีโมทแบตแรงนะครับ ในการเคลื่องไปดูดไฟฟ้ามาแล้วก็เอากระแทกมันนะครับ นั้นก็จะมีไฟฟ้าเข้ามาปุ๊บ ประตูก็จะเปิด เราจะได้ เอ่อ trophy ตัวนี้ไป เอาละ ด้านหลังตอนนี้มี trophy อันนึง ใช้ อ่า แบทโครยิงเก็บให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะ ก็ไม่ต้องเข้าไปหยิบก็ได้นะ ก็เก็บใช้แบ็คโครยิงปุ๊บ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 ก็เก็บให้เรียบร้อยก็จะได้ในส่วนของ เอ่อ ตรงนี้กลับมาเรื่อยๆนะครับ ออกประตูหลังก็ได้นะ ไม่ต่างอะไรกันมากไป ออกไปเลยครับ เอาละดูซิว่าเราจะไปถึงไหนกันต่อนะ
Think they heard us?
Good.
มันอาจจะได้ยินเรา นะ
Can't believe we're still out here at night.
ให้ตายสิไม่อยากเชื่อเลย เราจะอยู่ที่นี่ ฮะ นั่นมันอะไรเนี่ย Batman นี่หว่า เราคุยกับเขาดูนะครับว่าเกิดอะไร ขึ้น
You're the last person I expected to see in here.
โอ้โห นายเป็นคนสุดท้ายที่ ฉันคิดว่าจะเจอเลยนะ
What did you do?
นายมาทำอะไรที่ นี่เนี่ย
You don't want to know.
แกไม่ต้องอยากรู้หรอ กว่าฉันมาทำอะไร
Who are you?
พูดแต่แกเป็น ใครเนี่ยฮะ
Who was I, you mean?
อ๋อ ผมเป็นใครงั้น เหรอ
In here, you're nothing.
ผม
Out there,
ในในที่เนี้ย
I worked at the company handling security for this place.
ผม ไม่เป็นใครหรอก ผมเป็นแค่ nobody นะ
Yeah, me too.
แต่เป็นข้างนอกเนี่ย ผมเป็นวิศวกร
Don't tell me.
ผม เป็นคนสำคัญอะไรที่มันก็พยายามอธิบายบอกเราก็
You were sent here by Strange.
คือว่า
Yeah, that evil son of a bitch. What the hell did I do wrong?
เอ่อ
You obviously know something you shouldn't.
ไอ้ ก็คือไอ้ พวกนี้มันเป็นคนเก่ง
Try to figure out what that is and stay out of sight.
นะครับ ก็คือเหมือนว่าทำงานให้ Hugo Strange มาก่อน ก็คือเหมือนว่าสร้างที่นี่นั่นแหละ อาจจะบางคนอาจจะคุมวิศวกรเรื่อง เอ่อ เรื่องเกี่ยวกับซอฟต์แวร์ บางคนอาจจะคุมเรื่องเกี่ยวกับแผนผังของที่นี่อะไรแบบนี้นะฮะ ซึ่งพอ Hugo Strange เนี่ยใช้งานพวกนี้เสร็จนะครับ เขาก็จับพวกนี้มายัดไว้ข้างในหมดเลย เรียกได้ว่าเป็นการเก็บไปในตัวนะครับ เอาละ ดึ๊บกระดึ๊บกระดึ๊บกระดึ๊บ เอาละฮะ มีอะไรบ้างวะแถวนี้ อืม สไลด์ไปครับ ปึ๊บ ปั๊บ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  นั่นมันสองคนนี่หว่า ผมยังเหลืออะไรนะเนี่ย ไหนเช็คก่อนสิ <laughs> เช็ค physical challenge ก่อนเหลืออะไรบ้าง พอไม่เหลือแล้วเราจะได้คล่องๆตัวไงครับ โอเค beat down อีกหนึ่งครั้ง เอ่อ quick fire quick fire อะไร three use เอ่อ use three quick fire gadget นะครับ ก็คือใช้สามอันเลยนะครับ อีกเท่าไหร่ อีกหนึ่งครั้ง เอ่อ แล้วนี่ก็ เอ่อ finish fight with combo ต้อง finish fight นะฮะ with combo batarang อืม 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 โอเคฮะ อึ๊บ อึ๊บ โอ้ย อืม โอเค ยังไง เอ่อ อันนี้เหลืออะไรนะ ขออีกทีหนึ่ง อันนี้ผมตั้งใจว่าจะทำอะไรดี เอ่อ combo Batarang ไหม beat down ดีกว่า นะครับ beat down จะได้เสร็จๆไป แล้วก็จะไปเริ่มในส่วน อ๋อ quick fire ก็ได้นะ อืม อึ๊บ อืม โอ้ย โอ้ย หลุด หลุด combo เลยฮะ โอ้ย อืม อืม โอ้ย โอ้ย หลุดอีกแล้ว อืม อือหือ อึ๊บ อึ๊บ ปั๊บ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  โอเคฮะ ใช้อาวุธที่เรียกได้ว่ามั่วเลย อึ๊บอึ๊บอืม โอ้ย โอ้ย อืม อืม ไม่เป็นไร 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 โอเคฮะ โอเค คนนี้ beat down แล้วกัน อืม เรียบร้อยครับ beat down ครบแล้วนะครับ ห้าครั้ง แล้วก็อันนี้ในส่วนของอะไรอีก อุ้ย เสร็จไปอีก อ่า ไอ ทรี Gadget ตรงนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือใช้ทั้ง เอ่อ แบท แบทแบแรงใช่ไหมครับ ที่ผมใช้ไปเมื่อกี้เนาะ เอ่อ ไป แล้วก็ Bat Crow ในการดึงศัตรูเข้ามา แล้วก็ เอ่อ Explosive Gel ในการกดระเบิดเมื่อกี้นะครับ ก็ใช้ไปเรียบร้อยนะ ครบนะครับ ปลดล็อก อันนี้ก็ เอ่อ อะไรว่า beat down ก็ครบไปอีกอันหนึ่ง เหลืออะไร เหลือ Explosive นะครับ กับ ยี่สิบ combo นะ แล้วนี่เป็นอะไรวะ จบด้วย Batarang เหรอ Take down from vantage point อืม knock out smash โอเค โอเคครับ เหลืออะไรบ้าง โอเค อืมฮึ ไปต่อครับ
Should have been back here hours.
ผมต้องไปตรงไหนเนี่ย ออกไปที่โบสถ์นะครับ ซึ่ง
They know the rules. I keep telling you guys, get back here before it gets dark.
ก็คงยังอะนะ ตรงนี้นะครับ บาง อย่างเราไม่สามารถใช้ Batarang ขว้างได้ เราสามารถใช้ Explosive Gel ในการพ่น พวกนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะ ระเบิดพวกมันนะครับ แล้วก็จะทำให้ เอ่อ Leader ตรงนี้ปลดล็อกออกมาได้นะครับ อันนี้ผมจะทำไปเรื่อยๆเลยนะ อันไหนทำได้ก็ทำ เจอแล้วอยากทำก็ทำนะฮะ เพราะที่ว่าจะเป็นการเก็บเลเวลไปด้วย และเดี๋ยวพอในท้ายคลิปนะครับ
Hell, we're all hungry.
ผมก็จะมาทำในส่วนของที่ว่าขาดนะ
I haven't eaten for days.
ครับ
We're dying here. We're safer here than out there.
อันนี้ก็จะมี โทรศัพท์มาด้วยนะฮะ
I'll get us some food. It's you.
ว่าไงจ๊ะ ไม่ต้องหลอนนะฮะ
Please don't hurt me.
นี่ มีอะไรไหม ไม่มี นี่นะ อ้าว ตอนนี้มี Leader อยู่นะครับ เก็บให้เรียบร้อยนะ ตอนนั้นมีปืนอย่าเข้าไปนะครับ เดี๋ยวตาย เออ <laughs> เอาจริงๆมันยิงคุณตายเลยนะ นั่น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  เอ้า โอ้ย ไม่ถึงระยะ อึ๊บ อืม อ้าว นี่แน่ อ่าฮะ บ้าจริง อึ๊บ ปีนขึ้นมา โอเค แบะ เรียบร้อยทำลายกล้องนะครับ
I've got malfunction on a camera in Sector two.
อ้าว ตรง นู้นกล้องอีกตัวหนึ่ง แปะ เรียบร้อยนะ ฮะ
We've lost a camera in Sector two.
Lost Camera in Sector ทู นะครับ ทำลายไปซะ สำหรับโทรศัพท์นี้ถ้ารับมันก็จะเป็นในส่วนของ เอ่อ
Of course I'm cold. It's like ten below out here.
mission เลยนะครับ side mission นะฮะ
Harley left us outside to freeze to death.
Damn it, there's a camera busted in Sector three.
อ่า อันนั้น อันนั้น Sector ทรี นะครับ ที่ขว้างไป
I'm just asking.
อันนี้กล้อง หกตัวแล้วนะครับ
Camera down in Sector two.
Sector ทู
Bat doing here?
โอเค ผมวิ่งผ่านไอ้พวกเบือกนี่ไปเลยนะ เพื่อที่ว่าทำลายกล้องก่อน อืม
I've got malfunction on a camera in Sector two.
โอเค โอเคโอเค เดี๋ยวมีได้บูแน่นอน อึ๊บ อื้อหือ ตีนทั้งนั้นซ้ายขวาหน้าหลัง อืม ทำลายกล้องไปอีกตัวนะฮะ
Camera down in Sector two.
โอเค เหลืออะไรบ้าง เช็คก่อน เราจะได้ใช้คอมโบคอมโบเราให้ถูกต้องนะครับ อือฮึ Hit Explosive กับ อ๋อ ยี่สิบ คอมโบ สำเร็จไหมวะ อืมอืมหลุดนี่ว่ะ อืม อึ๊บ อึ๊บ เออ โอ้โห อึ๊บ หักขาครับ กลึกเขาให้ โอ้ ต่อยไป อืม หักไปอีก หักไปอีก อือหือ กึ่ง อึ๊บ อึ๊บ ยี่สิบ คอมโบเรียบร้อยครับ อืม อึ๊บ แล้วก็กด E ผมพยายามกด E เรื่อยๆนะครับ เป็นการ take down ข้าศึกไปเรื่อยๆนะฮะ ก็คือเวลาขึ้นสีเหลืองเมื่อไหร่เราก็ทำการ take down นะครับ อืม เรียบร้อย สามสิบเก้า ครั้ง เย้ เสร็จสิ้นแล้ว ไหนดูสิ นี่ เสร็จอีกหนึ่งอันแล้วนะครับ เย้ มีอะไรอีก อ่า ขว้างระเบิด อันนี้ขว้างระเบิดต้องไปหาจุดที่มันมีของระเบิดใส่เรา อันนี้มี finish combo with อุ้ย กำลืม finish combo with Batarang เออ ผมน่าจะ Batarang เคลี้ยงอ่ะ ลืมอ่ะ เออ เดี๋ยวก่อน โอเค เดี๋ยวก็อัพแล้ว อัพอะไรดี อัพ อัพ ในส่วนของ การลูกปืนก็ได้ เพิ่มอีกหนึ่งแล้วกัน อ่ะ อย่างน้อยเอาไปอย่างละหนึ่งก่อนนะครับ ตอนนี้ ผมค่อนข้างที่จะเก็บเลเวลไปก่อนนะ เพื่อที่จะว่าหลังๆเราจะได้คล่องตัวเลือดเลือดหรืออะไรต่ออะไรเราจะได้มีนะครับ ตรงนี้ก็เปิดวิ่งสแกนก็ได้ เราก็จะเห็นว่าเกิดเหตุการณ์อะไรต่างๆเกิดขึ้นบ้าง มีทำลายกล้องไปอีกนะฮะ ด้านหลังตรงนี้จะมีไอ้ quest quest ช่วยคนนะครับ
We've lost a
นี่นะต่อยมันซะ อุ้ย เอ้าลืม โอ้ น่าใช้ Batarang โอ้ย ทำไมผมไม่ใช้ Batarang บ้าจริงเลยนะฮะ นี่ก็เราก็ช่วยเหลือคนได้แล้วนะครับ อ่า ก็ช่วยๆไปเท่าที่เราจะช่วยได้ มาตรงจุดนี้ก็จะเห็น เอ่อ จุดที่พ่อแม่เราตายนะครับ เศร้ามากนะครับ แล้วก็ อ่า
How does it feel, Wayne,
ตรงนี้นะฮะ ฟังไปเรื่อยๆนะครับ
to stand on the very stones that ran with your parents' blood?
เจ้า ฮูโกสเตนก็จะพูดนะครับ มันจะเก็บเทป จริงเราสามารถมากด
Do you feel sad?
เอ่อ pay respect ได้นะครับ
Full of rage?
มันจะมีปุ่มเนี่ยเนี่ย มาตรงนี้นะ
Or does that outfit help bury your feelings,
มาถึงปุ๊บมันจะให้ space pay your respect ก็คือทำความเคารพ เอ่อ ศพ
hiding your true self?
จุดตาย จุดที่ตายของพ่อกับแม่เรานะฮะ
Oh, you are a truly extraordinary specimen.
เราก็จะทำการมาทำความเคารพตรงนี้ ซึ่ง ทำความเคารพไปเรื่อยๆย้ำนะครับว่าทำไป
I look forward to breaking you.
เรื่อยๆจนกว่ามันจะให้ achievement คุณมานะครับ คือมันจะมี achievement มาให้นะ เนี่ย โอเค ผมได้แล้วว่าจะทำอะไร นี่นะ เอ๊ะ ยังไงฮะ นี่นะ ก็มีอันจริงอยู่ จริงๆมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น อึ๊บ อืม เอ้า จับตรงนี้เป็น Riddler เลย โดดลงมา แล้วก็ดิ่ง ฮูด ปึ๊บ อืม ก็เก็บครับ เรียบร้อย shockwave ไหม ไม่ต้อง shockwave ไม่เอา เก็บซะ โอเคครับ ผ่านแล้ว เสร็จไปอีกหนึ่งอัน กระโดดแล้วก็ดิ่งเลย ดิ่งคือกด control นะครับ ก็จะเป็นการดิ่งปูดลงมาเลยนะ
So that's the plan. Yep.
อ่าฮะ
I ain't so sure. For the love of... Look, we've been through this. We find Bruce Wayne.
โอ้ย ไม่ทัน เออ ทันเว้ยเฮ้ย โอเคครับ ทำลายกระจกเสร็จ เอ้ย ไม่ใช่ทำลาย ไม่ใช่กระจก ทำลายไอ้ไม้กากๆตรงนี้พังเรียบร้อยปั๊บ เราก็สามารถเข้ามาตรงนี้ได้แล้ว โอเค เหลืออะไรบ้าง อ้อ แบทแบแรง ใช่ นี่นะ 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 ขว้างซะ ขว้างจนกว่ามันจะตายอ่ะ เอาสิ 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 นี่นะ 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 จริงๆ เราตบต่อยต่อยตบตบต่อยต่อยมันไปก่อนก็ได้นะฮะ แล้วก็ค่อยไป finish combo with Batarang อย่างที่มันต้องการก็ได้ ผมกลัวจะผมจะเลยเดี๋ยวกลัวจะมันอะไรเงี้ย อืม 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 แป๊บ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  อืม เรียบร้อยอีกหนึ่งอันนะครับ โอเค ต่อไปเป็นอันสุดท้ายแล้วสำหรับในส่วนของ เอ่อ finish combo with Batarang นะครับ ด้านหน้ามีอะไรสองคน โอ้ย ไม่ใช่แค่สองนี่หว่า ตีนทั้งนั้นเลย โอเคมา
Batman! It's Batman!
อืม อืม ปับ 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 ปั๊ม ปับ ปับ โห โดดไปโดดมา โดดไปโดดมา อืม ป๊อก เรียบร้อย เข้าก้านคอนะครับ อืม โอเค ก็เรียบร้อยสำหรับ เอ่อ Finish Combo with Batarang เนาะ เสร็จไปอีกหนึ่งอันนะครับ พวกนี้จะเป็นอันที่ล็อกอยู่ คือเราไม่มีอุปกรณ์ ไม่มี gadget ที่สามารถมาทำได้ ก็เลยไว้ก่อนนะครับ อันนี้ อ่า Hit Explosive นี่ค่อนข้างจะต้องไปหาจุดที่มีอะ ผมก็ไม่รู้ทำไง ต้องไปหาจุดที่มีถึงจะมีจริง ซึ่งเป็นหลังๆหน่อย เอ่อ อันนี้ดิ่ง ห้าสิบ เมตร ดิ่ง ห้าสิบ เมตร กับ อืม ไอ้แก๊ปบูทเนี่ยเดี๋ยว ต้องอัปเกรดบูทก่อน เอ่อ บิน หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร นะครับ แล้วก็ดิ่ง ห้าสิบ เมตร กับ อืม สาม เหนือน้ำ โอเค ไปกันเลยดีกว่าปะ ไอ้พวกบินบินอยู่ไว้ก่อน โอเคครับ เอ่อ เนี่ย ตรงนี้ก็มี Riddler เหมือนกันนะ ผมก็ยังไม่ได้เก็บเนาะ ข้ามไปก่อนไม่ใช่อะไร เอาละ เปี้ยงไปซะ โป๊ะ พัง
Camera down in Sector two.
วูดขึ้นมาดูสิ เอ้า ตรงนี้ก็มีนี่หว่า นี่นะ Sector ทู
Batman spotted. We've lost a camera in Sector two.
อ่ากล้องพังอีกแล้วนะครับ Sector ทู ตรงนี้เป็นอะไรที่ยากมากๆนะครับ เอ่อสำหรับการเก็บ ซึ่งตอนแรกผมไม่รู้วิธีไง มันเลยยากมาก ผมก็ทำการเอา Explosive Gel มาพ่นซะนะครับสำหรับการเก็บ Leader ตรงนี้ คือผมจะพาคุณเก็บ Leader ไปเรื่อยๆนะครับ ชิวๆสนุกๆกันไปเรื่อยๆเนาะ คือแบบว่าเรียกว่าอะไรอ่ะ พยายามไม่ไม่ไม่คิดมากกับตรงนี้อ้าล่วง อืม Run away hi hi ไม่ใช่ hi อย่างไง เอาละข้างล่างมีหนึ่งอัน โอ้โอ ตรงนู้นกันเลยทีเดียว ไป พ่น Explosive Gel ไว้นะครับ อืม พ่นไว้ซะพ่นไว้ซะ อึ๊บ ขึ้นมา เย้ โอเคครับ อ๋อ แล้วก็ตรงนี้อีก อึ๊บ ตรงนี้ก็พ่นไว้ก็ได้ ตรงนี้เหมือนจะถึงระยะ คือเราก็ไม่ได้พ่นโดรนตรงๆ แต่พูดถึงว่าแรงระเบิดมันส่งผลถึงประมาณนั้นแล้วกัน โอเค กดระเบิดเลยครับ ตูม เฮ้ย โอเค เอ้า มันสี่ที่เหรอ ผมลืมนี่หว่ากรรมมันสี่ที่ โอเค เราต้องใช้เอ่อ Explosive Gel ถึงสามจุดนะครับ ซึ่งเดี๋ยวใช้จุดนี้ก่อนจุดแรกนะครับ ไป ผมนึกว่าแค่สามจุด ที่ไหนได้แม่งสี่จุดนี่หว่า แอะ ข้างล่างนี่อีก ปึ๊บ โอเค แล้วเราก็พ่นไปนะครับ โอเค เดี๋ยวยืนให้ตรงกัน โอเค อึ๊บ แล้วเวลามันกระชั้นมากใช่ไหมล่ะ เราก็ใช้เหมือนเดิมแผนเดิมนะครับ คือ Explosive Gel เฉพาะจุดที่เรานั่นแล้วเราก็เดี๋ยวมาเคลี้ยงตรงนี้เอานะครับ ง่ายๆ เอาละ ไปเลยจ้า อืม พ่นครับ พืดมา เสร็จไปแล้วสามนะครับ พืด โลตัวขึ้นมาจ้ะ โอเค นี่ครับ มีสี่จุดนะฮะ กดระเบิด พุ่ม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  แล้วแรงควาง เสร็จแล้ว เรียบร้อย ดึง ปึ๊บ นี่ ตอนแรกผมว่ามันยากมากเลย เพราะผมไม่รู้วิธีนั่นเอง พอรู้วิธีแล้วแบบ เฮ้ย อะไรก็ง่ายขึ้นเยอะนะฮะ เอาล่ะครับ อืม เอาละ เอาละ โอ้ เอ่อ leader บางจุดยังเก็บไม่ได้ ผมก็ยังไม่เก็บเนาะ ข้ามไปก่อนนะครับ เอาละ แถวนี้ แถวนี้ แถวนี้มัน เดี๋ยวนะ เอ่อ ดูนี่ก่อนดีกว่า ปั๊บ นี่ อันนี้เราเคลียร์ไปเยอะแล้วนะครับ กล้องทำลายไปแล้วเท่าไหร่ ปาร์คโรทำลายไป เก้า ตัวแล้วนะครับ เก้ากว่าๆแล้วด้วย เหลือไอ้นี่เท่าไหร่ อ่ะ อันนี้ทำลายกล้องหมดแล้วนะครับ สำหรับ เอ่อ บาร์เบอรี่ นะ แล้วก็ไอ้นี่ต้องใช้แฮกทำลายเอา ซึ่งเดี๋ยวเราต้องใช้คีย์การ์ดของไทเกอร์ ซึ่งผมยังไม่มีนะครับตอนนี้ ที่นั่นก็ไหวก้อน โอเค อืม หายไปไหน หายไปไหนนะ อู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  เสียงโทรศัพท์มาฮะ บ้าจริง เออ แต่ทำลายกล้องอะ กล้องอยู่ไหนวะ อืม เกือบโดนต่อย เย่ เอาละครับ ตอนนี้ไม่มีนะ เออ โดดมาทางนี้ดู คือกล้องในแมปเนี่ย มันจะเป็นเรื่องโชคดีของตัวเราอย่างหนึ่ง คือมันจะ เอ่อ เรียกว่ามันจะไอ้นี่ละกัน มันจะขึ้นสีส้มในแมปนะครับ ให้เราได้มองดูว่า อ๋อ นี่อยู่ตรงนี้นะ เป็นอย่างนี้อย่างนี้ สามอันนะครับ บินไปอันนู้นก่อน ไป ปึ๊บนะ โอเค เช่นเคยนะครับ แล้วก็ดีดตัวข้ามมานะครับ ปึ๊บ แล้วก็ดีดตัวข้ามลงไปอีก กลับลงไป โอเค ล่อนลงเหยียบปึ๊บ ดึงขึ้นมา เสร็จครับ กับ Riddler อันนี้นะ อืม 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 โอ้โห อันนี้ต้อง อันนี้ต้องพังลงมาฮะ จากข้างบน ซึ่ง เอ่อ ปึ๊บ เอา ตรงไหนวะ ตรงไหนวะ คือผมพาคุณเก็บ Riddler ไปเรื่อยๆด้วยแล้วกันเนาะ จะได้มันๆชิวๆไง มีอะไรทำไปด้วยนะครับ แล้วก็ได้ อี เอ็กซ์ พี ไปด้วย อ่า ตรงนี้นี่เอง โอเค ฮึบ ล่อนไปเลย แล้วก็ดิ่ง อ้า เกือบไม่ทัน shockwave โชว์ไปหนึ่งที เอาละเรียบร้อยครับ เย่ โอ้ย ยังยัง เอาละ กล้องอยู่ไหน กล้องอยู่ไหน โอ้ ยิงทะลุกระจกตรงนี้มานะฮะ กล้องวงจรปิด กล้องวงจรปิดอยู่ไหนนะ อืม เหมือนจะไม่มีแล้วมั้ง คือมันมีนะ แต่เหมือนจะผม เหมือนผมจะหาไม่เจอแล้วมั้ง ต้องบอกงี้ อือฮึ ใจเย็น อย่าหลอนคุณ Batman ใจเย็น ใจเย็น เราพวกเดียวกัน ใจเย็นก่อน ปึ๊บ ดึงตัวเองขึ้นมาฮะ อ้าว เฮ้ย นี่ คนนี้ฮะ คนนี้อีกหนึ่ง mission รองที่เราจะได้เจอเจอ
I have been watching you, Batman,
คือเราจบ จากแคทวูแมนด้านใน ออกมาก็เจอคนนี้เลยนะฮะ
to see if you are ready.
บุ้ม เขาก็จะล่องหนหายจากเราไปนะฮะ นี่เราก็ต้องสแกนถ่ายแชะไว้นะครับ symbol ซึ่งมันจะถ่ายได้เฉพาะ symbol อันนี้นะ ตอนนี้เรายังไม่มี skill ในการถ่ายนะครับ เพราะนั้นเราก็ถ่ายได้แค่ตรงนี้ เอาละ อันนี้ก็ยืน ยืนบนนี้นะครับ ยืนแล้วก็ใช้ไอ้นี่ดึงเอา เสร็จนะครับ ไม่มีอะไรมาก เอาละ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลของไอ้คนนี้มา อันโนอันโนทุกอย่างเลยทีเดียว level up แล้วครับ อัพอะไรกันดี เกราะดีไหม Special Combo Boost อ่า Special Combo Bat Swarm กด อ๋อ เอาไปก็ดี อันนี้ ไป เอาไปดีปะวะ เอาไปก็ดีนะ เอ่อ นะ ขออัพเป็นเกราะก่อนแล้วกัน ไอ้ตรงนั้นยังไม่ค่อยนั่นอ่ะ ไม่ค่อยอยากใช้นะครับ สำหรับคอมโบคอมโบอะไรตรงนู้นนะฮะ อืม เอาละ บินร่อนไปเลยจ้า
Screw this. Arkham City, my ass.
โอ้ย ปึ๊บ ขึ้นไปข้างบนสิ ผมจะพยายามมองหากล้องอยู่นะ อีกตัวหนึ่ง มันควรจะถูกทำลายไปแล้ว แต่มันอยู่ไหนวะ ปึ๊บ ช่างมันถือว่าไปเรื่อยๆเลยแล้วกันเนาะ เผื่อจะได้เจอเจอกับสิ่งที่เราต้องการสักที โดดไปเลยลูกพ่อ อ่า ร่วง จืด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 จุดที่พ่อแม่เราตายนะครับ ตรงนี้ น่าสงสาร Batman อีกแล้ว ชีวิตดราม่า ทำ achievement ได้นะ บอกไปแล้วใช่ไหม Pay your respect อ่ะ อุ้ย ตันนี่หว่า อ่ะฮะ อืม โล่งๆฮะ แถวนี้ อ้าว อันนั่นคืออะไรนะ ปึ๊บ โอเค ลองเพี้ยนดูสิ เย่ เก้าวิ อ๋อ นี่ต้องไปด้านหน้านะครับ ซึ่งไว้ก่อน เอาละ เพี้ยนแล้ว ปึ๊บ ไปเลย เรียบร้อยครับ เย้ เก็บแล้วนะฮะ กล้อง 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 กล้องอยู่ไหนจ๊ะ อึ๊บ อืม ทางผมมาแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาเราเจอเจอแน่แหละ แต่อาจจะไม่ใช่ตอนนี้ ครบ การันตีได้ การันตีได้เลยว่าครบแน่นอนนะครับ เพราะว่าผมก็เล่นผ่านมา เก็บจนครบจนอะไรเรียบร้อยแล้วล่ะ นี่นะ อืม นี่สิปั๊บปั๊บโค้ดไลน์มันเอามาอีกคนนึง อืม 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 โอเค แล้วก็ take down นะ control แล้วก็คลิกซ้ายนะครับ จะเป็น ไอ้คลิกขวาแล้วเป็นการ เอ่อ ground take down ก็คือเวลามันล้มเนี่ยเราสามารถไปต่อยซ้ำให้มันลุกไม่ขึ้นได้นะครับก็จะเป็นการ
I'm at the church.
จบ
It looks like Harley Quinn is inside.
ประเด็นของมันไปซะ
That dreadful woman is no doubt setting a trap for you.
อือ ฮึ
Don't worry, Alfred. Quinn never was too smart.
อืม โอ้
I'll be okay.
ยังไงฮาร์ลีควินนี่จะต้องวางกับดักใส่เราแน่ๆเบยนะครับ ไอ้อัลเฟรดก็เตือนเราแล้ว เขาเตือนแล้วนะ แต่เราก็บอกว่าเฮ้ย ไอ้ฮาร์ลีควินไม่น่าจะฉลาดมากขนาดนั้น ไม่น่าฉลาด เออ ไม่น่าฉลาดขนาดที่แบบแหมจะมีกับดักที่ถึงขนาดทำร้ายเราได้ขนาดนั้นนะฮะ
Come on, there's a fight going
อืม ปั๊บ ปึ๊บ อืม เหลืออะไรดีกว่า ลืมอีกแล้ว เอ่อ กลับมาที่ Physical Challenge ก่อนนะครับ อืม Hit Explosive ยัง ก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วตรงนี้ สู้ยังไงก็ได้ละ ไม่เป็นปัญหา ปั๊บ กดไลน์แม่งปั๊บ โอ้โห ท่าสวย เรียบร้อยครับ รับโทรศัพท์ตรงนี้จะเป็น side mission นะครับ เปาะ นี่นะ สไลด์แล้วก็อัดนะจ๊ะ ปุ้ง เนาะครับ โอเค เริ่ม side mission กันเลยดีกว่าผม ฮัลโหล
Hello, Batman.
Batman จำเสียงฉันได้ไหม
Do you recognize my voice?
นะ
Victor Zsasz.
วิกเตอร์เซ
In the flesh! I'm so happy you remember me.
โอ้ แทบจะในทันที ฉันละดีใจ จริงที่นายจำฉัน
I'll never forget you.
ได้นะฉันไม่เคยลืมแกเลย
I've got a special game planned, Batman.
โอ้ ฉันมีเกมพิเศษ
A game just for you.
ให้นาย ด้วยนะแบทแมน เกมสำหรับนายคนเดียว
Ring, ring.
ลิงลิง นะฮะ ก็คือมันจะเริ่มสงครามเกมโรคจิตกับเราแล้วนะครับ สำหรับไอ้เจ้า เอ่อ วิกเตอร์แซดเนี่ยนะ เอ๊ะ ผมมาทำไมตรงนี้เนี่ย เหมือนจะเก็บหมดแล้วนี่หว่า แถวแถวนี้นะ แถวนี้ประมาณ โอเค เข้าไปใน เอ่อ โบสถ์กันเลยดีกว่าครับ ไป เข้าไปเร็ว เข้าไปเร็ว อ้าว เฮ้ย คอปเตอร์ ระวังคอปเตอร์เห็นด้วยนะ จริง Batman ต้องแบบนะ เคลื่อนที่ว่องไวรวดเร็วเป็นแบบไม่มีใครตรวจจับได้อะไรเงี้ย <laughs> อ่า เข้าแม่ง นี่นะ แล้วไง ฮะ รู้ไปเดี๋ยวว่ากูเข้าโบสถ์ เข้าไปเลยครับ แล้วเราจะเจอ เจอ เราจะเจอ เจอ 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 เจอกับฮาร์ลีควิน ซึ่งเธอจะเป็นอย่างไรนั้นนะครับ ลองดูกันดีกว่า ครับ เข้าไปด้านใน เธอตีลังกา combo เข้ามาปั๊บ ปั๊บ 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 คลิกขวา อื้อหือ เหวี่ยงเข้าให้หนึ่ง ที
The lady go, Bat Freak,
ปล่อยผู้ หญิงไปซะแบทฟ
or these people all get a bullet in their heads.
รีก อ่า นะฮะ พวกนี้ก็ ปืนมาขู่แล้วนั่นเองนะ
I think you should do what he says.
ฮะ
It would be a shame to get blood all over my nice new outfit.
อื ม ชุด ใหม่ของเธอนะฮะ
What do you think, Bat-Brain?
ชุดใหม่เขาสวยดีจริงๆ นะ ผมว่าฮาร์ลีควินเป็นผู้หญิงที่สวย
Like it?
มากเลยนะแต่ว่า
What am I saying? Of course you do.
ประสาทนั่นเองเสียดาย
Who wouldn't?
อ่าฮะ อะไร จ๊ะ
So anyway, here's the deal.
อ่าฮะ
Mister J is really not up to a visit right now.
นี่แหละเป็นข้อ ตกลงมิสเตอร์เจเนี่ย นะ
He's not feeling himself.
อ่าฮะเขาไม่ค่อย
Well, actually, he was earlier, but that's not what I meant.
รู้สึกตัวเท่าไหร่
He's not doing so good, and that idiot doctor I sent from here didn't help.
อ่าฮะ นี่มันก็ จับเอ่อ หมอจับหมอ
I've seen more smarts from these bozos.
จับพยาบาล จับด็อกเตอร์ไปนะฮะไปรักษาไอ้เจ้า เอ่อ
I've got to run, boys. If he tries anything funny, kill him!
Joker นะครับ อันนั้นมันก็เลยบอกว่าให้พวกนี้เฝ้าจับเราไว้ก่อน เล็งไว้ก่อนนะ ถ้าตัวเราเนี่ย Batman เนี่ยทำอะไรตลกตลก ทำอะไรห่ามๆแบบว่า ถ้าทำอะไรตลกตลกก็ยิงทิ้งได้ เลย
Attacking armed thugs head-on is suicide.
นะฮะ จัดการไอ้พวก นี้มันจะเป็นการ
I need to disappear. Pick them off silently one by one.
ฆ่าตัวตายซะ เปล่า นะต้อง เราต้องการเก็บมัน
Don't you move, Batman.
one by one นะฮะ
Just stay there and this will all end okay.
ปรับเขาให้นะ ครับ
Where's the guard?
ปาสโมกแล้วก็ไปเลยฮะ มืดก็หายไปแล้ว
They don't know where I am.
อ่า มันไม่รู้ว่าฉันอยู่ไหน
Good.
ดี
Let's keep it that way.
นี่จะปล่อยให้ เป็น อย่างนั้นแหละ
Time to survey the room,
นี่ก็ survey the room นะฮะ
plan out my tactics.
แล้วก็วางแผนแท็กติกของผม
Four thugs, all armed, two hostages.
ตัวร้ายสี่คน อ่า
This is gonna be easy.
ตัวประกันสองคน โอ้ย นี่ง่ายมากนะครับ Batman ก็บอก รึบ
Batman! Can you hear me?
That idiot thinks he's safe in the confessional.
ฮะ ไอ้ ไอ้นี่นึกว่ามันปลอดภัยหลัง
He's just made it easier for me to get in behind him.
กำแพงเหรอ แต่จริงๆแล้วไม่เลยนะฮะ ซึ่งประเดี๋ยวขออนุญาตเล่นในที่สองตัว นี้ก่อน
If I can get behind those two without being seen,
อืม ถ้า เข้าไป
I can take them both in one move.
หลังไอ้สองคนนี้โดยที่มันไม่เห็นได้นะ จะจัดการแบบทีเดียวได้เลยนะครับ สามารถย่องไปใกล้ๆ ใกล้ๆ ใกล้ๆ แล้วก็ double takedown โอ้ม เสียงดังไปทั่วเลยนะ แต่ว่ามันก็ไม่เห็นอยู่ดีว่าผมมาจากไหน
You'll be okay. Wait here and don't make a noise.
อืม อ่า คุณจะโอเค คุณจะไม่เป็นอะไรนะฮะ นี่มันอยู่หลังนี่นะฮะ ปั๊บ ชกเข้าไป ปุ้ม อืม อืม ซัดลง ปึ้ม เรียบร้อยครับ มันปิดประตูข้างหน้านะ
You're safe. Stay quiet.
แล้วก็ซ่อนอยู่ข้างในนี้ แต่ว่าเสียใจด้วยจ้ะ ฮ่าฮ่า Batman สแกนเจอ โอเค อือฮึ ไอ้นั่นซ่อนอยู่ด้านหลังนะฮะ หาทางเข้าไป เราก็เข้าไปทางด้านใต้นี้นะครับ กระดึบกระดึบกระดึบเข้าไป ต้องเข้าไปด้านหลังนะครับ มันจะได้ไม่รู้ตัว แล้วก็จะได้เสร็จเรา แฮ่ๆ ย่องมาทางนี้ มุมนี้เลย พึบ takedown ครับ โอ้ม เรียบร้อยแจ้ เสร็จแล้ว ฮ่า ฮ่า
The room is secure.
ห้องนี้เคลียร์แล้ว
You're safe now.
ปลอดภัย ไม่ต้องห่วง นะครับ เราก็บอกพวกเขาปลอดภัยแล้วนะ ห้องนี้เคลียร์แล้ว
Yo, Batman, thanks for the help.
โยแบทแมน ขอบคุณมากนะที่มาช่วยอ่ะ อ่าฮะ อืม แล้วก็คุยกับเขานะครับ นี่คนนี้น่าคุ้นๆ คุณจำเขาได้ไหม วิ่งไปนู่นแล้ว เอ่อ New Gadget Update Available โอเค อันนี้ก็มาปิดประตูเลยปึ้ง คือกันไม่ให้
The gunshot came from the bell tower.
พวกข้า งนอกเข้ามานั่นเองนะฮะ
I need to find a way up there.
Okay, people, listen up. We're in control here, not these animals.
เห็น Batman ก็บอกโอเค เดี๋ยวเราจะต้องขึ้นไปเช็คจุดที่ปืนยิง
I want this place locked down tight.
มาแล้วล่ะ
All medical staff check supplies. Find out if anything.